ทำไมการซิทอัพจึงไม่ทำให้พุงน้อยๆ หน้าท้องของเราเนี่ยหายไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราซิทอัพนะคะ หลายคนทำมา 1 ปี 2 ปีแล้ว แต่ว่าพุงก็ยังไม่หายนะคะ คีย์สำคัญเนี่ยอยู่ที่ว่าเวลาที่นะคะเราต้องการให้ไขมันที่หน้าท้องหายไปเนี่ย เราจะต้องเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันนะคะ ซึ่งการเผาผลาญไขมันเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าตราบใดที่ร่างกายของเรานะคะ ยังมีน้ำตาลอยู่ในเลือดอยู่ในระดับที่สูง ก็หมายถึงว่าเวลาที่เรากินอะไรเข้าไปที่มันมีน้ำตาล มีแป้งนะคะ แล้วมันต้องย่อยแล้วก็มีระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงกว่าปกตินะคะ เมื่อนั้นเนี่ยกลไกในการระเบิดพุงหรือว่าการเผาผลาญไขมันเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังคงซิทอัพอยู่ แต่เราก็ยังคงกินน้ำตาลอยู่นะคะ กินแป้งขัดขาวอยู่ บอกได้เลยว่าพุงก็จะอยู่คู่กับเราไปชั่วกาลนิรันดร์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากให้มีพุงนะคะ แล้วก็อยากให้การซิทอัพได้ผลนั้น คุณต้องมาโฟกัสที่การลดการกินแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะ สาระดีๆแบบนี้วีมีให้กับทุกๆคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ